มาครับทุกคนมากินข้าวปุ้นซาวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทกัน มาครับทุกคนกินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า นัวๆเลยนะครับ ขอโรยพริกเพิ่มลงไปหน่อยนึงนะครับทุกคน ดูสิครับ แซ่บๆกันเด้อแซ่บๆเมนูเส้นเมนูสายนะครับอู้เส้นยาวๆเลยครับ น้ำปลาร้านัวๆนะครับ เป็นเมนูมงคลนะเนี่ย คนอีสานเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเมนูช่วงแบบว่างานปีใหม่งานมงคลนี่ขาดไม่ได้นะขนมจีน แซ่บแห้ง มาเด้อกินน้ำกัน ผักกันจองผักลวก กระเทียมโทนครับ Radish กงชาย ผักที่ทำหน้าที่กรอบอย่างเดียว กรอบอย่างเดียวครับไม่มีรสชาติจริงๆ กรอบสนั่นหวั่นไหว ผักแพรวเอ้ยไม่ใช่ผักพายมันยังมีรสชาติของเขา แคบหมู แคบหมูอร่อยมาก เป็นแบบ ติดมัน อร่อยมาก วันนี้กี้ซื้อมานะครับ ถ้ามาอุบลกี้จะสั่งของน้องเขาประจำข้าวปุ้นซาวน้องออย <coughs> ผักพาย ผักบุ้ง อร่อยมาก ขนมจีนนุ่มๆ ปลาร้านัวๆแซ่บๆ น้องเขาทำอร่อยครับทุกคน <coughs> ดูสิ <coughs> เขามาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้100ยังเหลืออีก รอบนี้น้องน่ารัก เห็นกี้สั่งบ่อย แล้วก็คนคงไปสั่งตามเยอะ น้องเลยแถมแคบหมูมาให้ เป็นของขวัญปีใหม่ ขอบคุณนะครับ แต่แคบหมูมันแบบอร่อยอ่ะ กงฉ่าย รอบนี้สั่งอีกเจ้าหนึ่งมา มันจะมีความหอมๆคล้ายๆใบชานะครับ แต่เขาก็ยังไม่มีรสชาติอยู่ดีทุกคน เก่งมาก ทำหน้าที่กรอบ กรอบอย่างเดียว คือเอาจริงมันไม่ใช่มันรสชาติมันไม่แย่ครับ เรากินไปหนึ่งครั้งน่ะ เรารู้สึกอยากกินอีกนะ เพราะว่า มันเป็นผักแบบเหมือนกินกรอบกินแก้มอย่างเงี้ย อร่อยครับ แต่แค่ครั้งแรกเราจะคาดหวังรสชาติกับเขาว่ามันจะทำหน้าที่แบบว่าหอม กลิ่นเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เขาไม่ทำหน้าที่ตรงนั้นครับ ผักกันจองมันยังมีความแบบติดขมหน่อยๆมีความหอมเฉพาะของเขา ชอบมากกินกันจองกับ ข้าวปุ้นซาวเนี่ย เข้ากันแห้ง แซ่บ หูแตก กรอบมาก กรอบกว่าแคบหมูอะ <laughs> เฮ้ยแคบหมูอร่อย มีความแบบ ฉ่ำๆ เค็มนัว ไม่ต้องถามซื้อกับกี้นะ น้องเขาขายออนไลน์ ไม่แน่ใจว่าขายให้อุบลหรือเปล่าหรือว่าส่งทั่วประเทศด้วยครับ อร่อยมาก บริจงบริจางอะไรเด้อทุกคนเด้อน้องเขาก็เป็น แม่ค้าแบบน่ารักน่ารักส่งตามแบบ delivery อาหารในอุบลอะไรเงี้ย พี่กี้เห็นแบบเขาโพสต์ลงกลุ่มกันก็สั่งมาครับ กระสอบแหน่ก็อร่อยนะเนี่ย ไม่เคยกินด้วย หอมๆครับ เป็นเมนูที่แบบ กินกับผักได้สะใจมากครับ อะไรเอ่ยใช้ช้อนแค่คำแรกคำต่อไปก็ใช้มือ ดีมาก ครับหมูสดน้อย ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย